สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 202 Go Robot EA วันนี้เราจะใช้ Double RSI and Pin Bar เราจะใช้ RSI 2 ตัว 2 Time Frame ครับ Time Frame ใหญ่ 1 ชั่วโมง Time Frame เล็ก 1 นาที ในการหาจุดเปิดไม้ เมื่อเราพบว่า RSI 1 ชั่วโมง 1 นาที Oversold Level ต่ำกว่า 30 ยังไม่เปิดไม้ buy นะครับ เราจะรอการยืนยันนะครับ สัญญาณนี้นะครับ เป็นการยืนยันว่าจุดเนี้ยมันเหมาะสมที่จะเปิดไม้ buy เราจะใช้รูปแบบ pin bar ครับ ที่เป็น bullish pin bar ไส้เทียนด้านล่างยาวๆนะครับ จุดนี้เราเปิดไม้ buy ไม้แรก ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้า time frame 1 ชั่วโมง RSI นะครับ time frame 1 นาที มัน overbought RSI level เกิน 70 เราจะเปิดไม้ sell ตอนไหนครับ ตอนที่เราพบว่ามันมีลักษณะแท่งเทียนที่เป็น bearish pin bar ไส้เทียนด้านบนยาวๆ จุดนี้เราจะเปิดไม้ sell ไม้แรก และแน่นอนครับ ต่อให้เราใช้ Double RSI เราใช้ PriceAction Pattern แบบนี้นะครับ มันก็มีโอกาสผิดทางได้เช่นเดียวกัน เปิด buy ก็อาจจะลงต่อได้ เปิด sell ก็อาจจะขึ้นต่อได้ ถูกไหมครับ เราก็ต้องมีระบบแก้ไม้นะครับ ตัวอย่างนี้เราจะมีระบบแก้ไม้ที่น่าสนใจนะครับ เข้ามาช่วยด้วยนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเทรดดีขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะเขียน EA ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ มีประสิทธิภาพมากแค่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดู constant และ variable ของ EA constant ของ EA มีอยู่ด้วยกัน 10 ตัวนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA lot .01 ขนาด lot size เริ่มต้น limit lot size .1 นะครับ ขนาด lot size สูงสุดที่ EA จะสามารถออกได้คือ 0.1 นะครับ เราจะเอาค่าตัวนี้ไปใส่ในบล็อก buy now sell now ในช่อง volume upper limit Grid distance 100 pip ผมเอามาใช้กับทานการเทรด time frame 1 นาทีนะครับ ผมคิดว่า 100 pip เนี่ยสมเหตุสมผลเพราะทำการ back test ทดสอบดูแล้วนะครับ ต่อมา close money 5 เหรียญนะครับ จะปิดรวบไม้เมื่อได้กำไร 5 เหรียญ lot plus .01 ในกระบวนการแก้ไม้เนี่ยเราจะมีแผนนะครับ การปรับเพิ่มขนาด lot size เพื่อให้การแก้ไม้เนี่ยมีประสิทธิภาพหรือปิดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะ มีการปรับเพิ่มครั้งละ 0.1 ล็อตนะครับ RSI period 7 ในกรณีถ้าท่านเทรด time frame เล็กๆนะครับ time frame 1 นาที 5 นาทีนะครับ เราจะใช้ period 7 RSI oversold level 30 RSI overbought level 70 backtest mode นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น false สังเกตนะครับ data type เป็น boolean ที่เราเรียกว่า logic data type false คือ 0 true คือ 1 นะครับ เวลาเราต้องการจะ backtest ให้เกิดความรวดเร็วนะครับ ไม่สนใจภาพการทำงานเนี่ย เราจะเปลี่ยนจาก false เป็น true กระบวนการ backtest ก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วน variable มีอยู่ด้วยกัน 7 ตัวนะครับ ใช้อย่างไรนะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน เริ่มต้นนะครับ เรามาดู area ที่ 1 ก่อน area ที่ 1 คือ area ของการเปิดไม้แรก ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเอาแบบเบสิกง่ายๆก่อน คือเลือกเปิดทีละฝั่ง ถ้าเปิดไม้ buy แล้วจะไม่มีไม้ sell เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเปิดไม้ sell จะไม่มีไม้ buy เกิดขึ้นนะครับ EA จะทำการเปิดไม้ทีละฝั่ง แล้วก็เคลียร์ไม้ให้จบก่อน เพื่อที่จะเริ่มการพิจารณาเปิดไม้ถัดไป วิธีการนะครับ เราจะใช้บล็อก no position filter by type either buy or sell ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy หรือไม้ sell นะครับ ณ ตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปิดไม้ เราจะพิจารณาการเปิดไม้ buy ดังนี้นะครับ มาดูนะครับบล็อก condition บล็อกที่ 1 เราจะเช็ค indicator RSI นะครับ เราใช้ period 7 นะครับ ถ้า RSI period 7 ที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ มันน้อยกว่า RSI oversold ก็คือ level 30 นะครับ นี่คือเงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่ 2 RSI period 7 ที่ current time frame ถ้าท่านเทรด time frame 1 นาทีก็เช็คที่ time frame 1 นาทีนะครับ ว่ามัน oversold ด้วยไหม ถ้ามัน oversold ด้วยแสดงว่าอะไรครับ 2 time frame ยืนยันสัญญาณว่าตอนนี้ RSI oversold ใช่ไหมครับ มีแนวโน้มที่ว่าราคาจะกลับตัวขึ้นได้นะครับ มากกว่าที่จะลงต่อถูกไหมครับ อันนี้คือความน่าจะเป็น ต่อมาเราจะเปิด buy เลยไหมครับ ยังนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า RSI oversold แล้วมันจะลงไปต่ำกว่านั้นอีกหรือเปล่า เราไม่รู้ใช่ไหมครับ เราก็รอให้มันมีสัญญาณการกลับตัวสักหน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเปิดไม้ใช่ไหมครับ เราก็รอรูปแบบ pin bar ที่เป็น bullish pin bar หรือบางคนบอกว่าเอาเป็น doji ก็ได้นะครับ doji แบบไหนครับ ที่มีไส้เทียนด้านล่างยาวๆ candle bottom wick size ID 1 นะครับ ยาวกว่า candle upper wick size ID 1 เห็นไหมครับ ไส้เทียนด้านล่างยาวกว่าด้านบน และมันจะเป็น doji ก็ต่อเมื่อ candle upper wick size ใหญ่กว่า body size เห็นไหมครับ อันนี้คือ pattern ที่เป็น doji ใช่ไหมครับ และมันก็เป็น bullish pin bar ในรูปแบบเดียวกันด้วยนะครับ เอา once per bar มานะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขทั้งหมดเปิดไม้ buy ไม้แรก ด้วยขนาดจุด01 เห็นไหมครับ ตรงช่อง volume upper limit ใส่จุด1ลงไปก็คือ limit lot size EA จะออกไม้ buy เนี่ยไม่เกินขนาด lot size จุด1แต่ไม้ที่มันออกจริงๆ คืออะไรครับ ตรง how much ก็คือจุด01นะครับ อันนี้ใส่เพื่อกันล็อตกระโดดนะครับ stop loss no stop loss take profit no take profit นะครับ อันนี้คือกระบวนการเปิดไม้ buy มาดูกระบวนการเปิดไม้ sell จะเปิดไม้ sell หลักการเดียวกันครับ RSI ที่ time frame 1 ชั่วโมง overbought ไหม เกิน 70 ไหมนะครับ เช็คต่อครับ RSI ที่ time frame ปัจจุบันเนี่ยนะครับ current time frame เนี่ย overbought ด้วยไหม ถ้ามัน overbought ก็คือ level เกิน 70 ทั้ง 2 time frame เราก็จะรอให้มันมี pin bar ที่เป็น bearish pin bar นะครับ หรือเป็น doji ก็ได้ แต่เป็น doji ที่มีไส้เทียนด้านบนเนี่ยยาวกว่าไส้เทียนด้านล่างนะครับ และเป็น doji ก็คืออะไรครับ bottom wick size เนี่ยนะครับ ยาวกว่าใหญ่กว่า body size เห็นไหมครับ อันนี้คือ doji หรือในรูปแบบของ bearish pin bar ใช่ไหมครับ และเมื่อเกิด pattern แท่งเทียนแบบนี้ เราจะเปิดไม้ sell ไม้แรกด้วยขนาดจุด01นะครับ no stop loss no take profit เป็นการเปิดไม้แรกเนี่ย ผมแนะนำใส่ once per bar ด้วย เพราะในทางปฏิบัติบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิด 2 ไม้ในตำแหน่งเดียวกันได้ เราเรียกว่า system error นะครับ เราใส่ไปป้องกันมันไว้นะครับ จะดีกว่านะ และหลังจากเปิดไม้แรกนะครับ modify variable block ตัวนี้จะเก็บขนาด lot size จุด01นะครับที่เราเปิดไม้แรกเนี่ยไว้ในตัวแปร lot bs เห็นไหมครับที่เราประกาศตัวแปร lot bs ขึ้นมานะครับจะเก็บขนาด lot size จุด01 ไว้ เพื่อใช้เป็นตัวอ้างอิง ในการปรับเพิ่มขนาด lot size ในกระบวนการแก้ไม้ ตัวอย่างนี้นะครับ กระบวนการเปิดไม้ถัดใหม่ทำยังไงดูนะครับ ถ้าไม้แรกเป็นไม้ buy if position จะเช็คว่ามีการเปิดไม้ buy นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ if position buy ทำงานนะครับ for each position ส่งข้อมูลไม้ buy ที่เปิดล่าสุด 1 ข้อมูลเนี่ยนะครับ ไปให้ block condition ตรวจเช็คเทียบกับราคาปัจจุบัน candle close candle ID 0 ถ้าราคาปัจจุบันสูงกว่านะครับ ราคาเปิดของไม้ buy ก่อนหน้า แสดงว่าทิศทางราคาวิ่งขึ้น เงื่อนไขเป็นจริง output สีส้มทำงาน no position nearby สร้างระยะกิจ 100 pip เห็นไหมครับ ของฝั่ง buy นะครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น ครบ 100 pip buy now เลยครับ ด้วยขนาดจุด01 lot no stop loss no take profit อันนี้เราจะเปิดไม้ buy เพิ่มในกรณีที่ว่ามันวิ่งไปในลักษณะ follow trend นะครับ หรือ snowball ใช่ไหมครับ แต่ถ้าตัว block condition เนี่ยเช็คแล้วมันไม่ได้วิ่งขึ้นใช่ไหมครับ มันวิ่งลงเห็นไหมครับ ราคาปัจจุบันไม่ได้สูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า แสดงว่ามันต้องต่ำกว่าถูกไหมครับ ถ้ามันต่ำกว่าแล้วมันต่ำกว่ากระทั่งครบ 100 pip เห็นไหมครับ no position nearby เช็คระยะกิจนะครับ ในทิศทางขาลง ถ้ามันเกิน 100 pip เนี่ย เราจะเปิดไม้ buy เหมือนกัน แต่ก่อนจะเปิดนี่นะครับ เราจะมีการปรับขนาด lot BS ครับ จากค่าเดิมจุด01เนี่ย เพิ่มไปอีกจุด01 เห็นไหมครับ กลายเป็นจุด02 และดูนะครับ เราจะเปิดไม้ buy ด้วยขนาด lot BS ก็คือจุด02 แต่ยังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ volume upper limit ก็ใส่จุด1ไว้นะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ในทิศทางที่ มัน reverse trend ใช่ไหมครับ reverse trend เปิดไม้เพิ่มขึ้น ขนาด lot size เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ถ้านะครับมันลงต่ออีกก็จะเปิดในขนาด lot BS อีก ขนาด lot size ก็จะเพิ่มเป็นจุด03นะครับ แต่ข้อดีของมันคืออะไรครับ เมื่อมี no position nearby นะครับ ทั้ง 2 ฝั่งเนี่ย มันจะเปิดไม้ไม่ทับตำแหน่งกันนะครับ ดังนั้นไม้ก็จะไม่เยอะเกินไปนะครับ น่าสนใจนะ ต่อมาดูฝั่ง sell บ้างครับ if position sell ถ้ามีการเปิดไม้ sell นะครับ แสดงว่าถ้าไม้แรกเปิดไม้ sell for each position ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด 1 ข้อมูลนะครับ มาให้ block condition ตัวนี้เอาไปเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบัน candle close candle ID 0 ถ้าราคาปัจจุบันมันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้า เห็นไหมครับ แสดงว่าราคาอะไรครับ ถ้ามันต่ำกว่าก็ได้กำไรใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ราคาต่ำลง no position nearby บล็อกเนี้ยจะสร้างระยะกิจฝั่ง sell filter by type เลือก sell 100 pip ก็เปิดไม้ sell เพิ่มทุกระยะกิจ 100 pip แบบนี้เราเรียกว่าโหมด follow trend ใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell เพิ่มด้วยขนาดจุด01 เป็น fixed volume แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้น no position นะครับ ฝั่ง sell ก็จะสร้างระยะกิจ 100 pip เช่นเดียวกัน และเปิดไม้ sell ครับ ด้วยขนาด lot BS ครับ ซึ่ง lot BS เนี่ยจะมีการปรับเพิ่มขนาด lot size ทุกครั้งนะครับ เปิดไม้ sell นะครับ แล้วทิศทางวิ่งขึ้น ไม้ sell ที่จะเปิดถัดไปก็คือจุด02 ถ้ายังขึ้นอีกก็จุด03 แต่จะเปิดด้วยระยะกิจ 100 pip นะครับ อันนี้คือ กลยุทธ์การเปิดไม้เพิ่มนะครับ ที่มีกระบวนการแก้ไม้อยู่ในตัว ต่อมาดูนะครับ เราจะปิดรวบไม้ตอนไหน เราจะปิดรวบไม้นะครับ if position ถ้ามีการเปิดไม้ buy หรือไม้ sell check position ในรูปแบบของเงินเช็ค profit นะครับเขาเรียกว่า block check profit unrealized นะครับ เลือกกำไรในรูปแบบของเงิน ถ้ากำไรมากกว่า 5 เหรียญนะครับ เราใช้ close position ปิดไม้ buy ไม้ sell ที่มีอยู่ในระบบทั้งหมดทิ้งไปนะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ก่อนเริ่มต้นใหม่มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ lot bs count b count s profit b profit s นะครับ กลับเป็นค่าเริ่มต้น ซึ่งตัวแปรเหล่านี้เดี๋ยวเราจะใช้พวก block bucket of position ในการเก็บข้อมูล มาดูวิธีการเก็บข้อมูล ข้อมูลที่เราจะเก็บเนี่ยนะครับ เพื่อจะเอาไปแสดงบนชาร์ตใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลา back test เนี่ยจำเป็นต้องดูไหมครับ ไม่จำเป็นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการจะ back test ให้ไวขึ้น เรานำบล็อก back test mode เนี่ยนะครับมาคร่อมไอ้บล็อกเหล่านี้ไว้ นะครับ โดยสร้างเงื่อนไขดังนี้ครับ value boolean รับค่าจาก back test mode ค่าเริ่มต้นเป็น false false คือ 0 ใช่ไหมครับ เราสร้างเงื่อนไขให้มันเท่ากับ 0 แสดงว่าในสภาวะปกติเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะทำงานเก็บ Data ปกติ แต่เวลา back test อ่ะเราเปลี่ยนจาก false เป็น true อะครับ มันก็เป็นทำให้อะไรครับ เงื่อนไขเป็นเท็จบล็อกเหล่านี้ก็จะไม่ทำงานมาดูในกรณีทำงานก่อนนะครับ ถ้าทำงานเนี่ย bucket of position เราสร้างเป็นตะกร้า ID สีเขียว เก็บข้อมูลไม้ buy ตะกร้า ID สีแดง เก็บข้อมูลไม้ sell นะครับ แล้วก็อะไรครับ bucket of close position ตะกร้า ID สีเทา เก็บข้อมูลที่ปิดออเดอร์ไปแล้วทั้งไม้ buy และไม้ sell นะครับ อันนี้คือเราเอาตะกร้า ID มา 3 อัน สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเทานะครับ มาดูต่อนะครับ ถ้าเอา modify variable ไปเชื่อมต่อนะครับ แล้วดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีเขียว แสดงว่าเราดึงข้อมูลไม้ buy ที่มีอยู่ในระบบขณะนี้ใช่ไหมครับ attribute เราเลือกคุณลักษณะแบบเขาก็คือจำนวนไม้ เก็บไว้ในตัวแปรเขา b แสดงว่าเขา b เก็บอะไรครับจำนวนไม้ buy ที่มีอยู่ณขณะนี้ 1 ไม้ 2 ไม้ 3 ไม้ มันก็จะโชว์นะครับ ต่อมาถ้าเราเลือก profit ก็คือกำไรของไม้ buy ที่เปิดอยู่ณขณะนี้รวมกันทั้งหมดนะครับ total value แบบ sum กัน เก็บไว้ในตัวแปร profit b นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีแดงจำนวนไม้ sell เขา S กำไรจากการเปิดไม้ sell profit S และข้อมูลที่ปิดออเดอร์ไปแล้วล่ะ อยากได้อะไรครับ อยากได้เขาไหมอยากรู้ว่าไม้ buy ไม้ sell ปิดไปแล้วกี่ไม้ใช่ไหมครับ ดึงจากตะกร้า ID สีเทานะครับ เก็บข้อมูลไว้ในตัวแปร total close order ส่วนอะไรครับ ถ้าเราเลือกข้อมูลเป็นล็อตอะนะครับ จากตะกร้า ID สีเทาอะจำนวนหรือขนาด lot size รวมอะนะครับ ที่ปิดไม้ buy ไม้ sell ไปแล้วเนี่ยรวมกันกี่ล็อต เก็บไว้ในตัวแปร total close lot แน่นอนครับ Data เหล่านี้เราไม่เก็บมาไว้เฉยๆ เราต้องการจะแสดงบนชาร์ตใช่ไหมครับบล็อกที่เราแสดงบนชาร์ตคือบล็อก comment นะครับ เวลาต้องการ backtest เราก็ไม่ใช้ เอา backtest mode มาคร่อมไว้นะครับบล็อก comment โชว์อะไรบ้างดูนะครับ โชว์ EA name นะครับ right upper มุมขวามือเห็นไหมครับ โชว์ balance นะครับ แถวที่ 1 equity แถวที่ 2 เห็นไหมครับ แถวที่ 3 เราโชว์ 2 ตัวแปร profit buy profit sell ใช้คำสั่ง double to string แถวที่ 4 โชว์เขา buy เขา sell แถวที่ 5 โชว์ total close order ว่าปิดไปแล้วกี่ไม้ เห็นไหมครับ แถวที่ 6 total close lot ว่าปิดไปแล้วกี่ล็อต เห็นไหมครับ เราสามารถเอามาแสดงได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันนะครับ ว่าภาพที่ปรากฏตอนใช้งานนะครับ และการออกไม้ดูน่ากลัวไหมหรือดูปลอดภัยไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังทำการทดสอบตัวอย่างที่ 202 นะครับ ผู้เรียนสังเกตนะ เวลามันเปิดไม้เนี่ย มันจะเปิดเป็นกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปไม้ sell ก็มีแต่ไม้ sell นะครับ เพราะตอนนี้มันเช็ค RSI 2 time frame นะ แต่เราเทรด time frame 1 นาทีใช่ไหมครับ กรุ๊ปไม้ buy ก็จะมีแต่ไม้ buy แสดงว่าถ้า 1 ชั่วโมงมันยังไม่ oversold มันก็ไม่มีไม้ buy นะครับ ถ้า 1 ชั่วโมงไม่ overbought มันก็จะไม่มีไม้ sell นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ เราใช้ตัว RSI กรองนะครับ กรองโหมด buy โหมด sell ได้ด้วย น่าสนใจใช่ไหมครับ ต่อมาดูการแสดงค่าบนชาร์ต ตัวอย่างที่ 202 เห็นไหมครับ นี่คือ EA name โชว์ในตำแหน่งของ title นะครับ อ้างอิง right upper ก็มุมบนขวามือเห็นไหมครับ แถวที่ 1 โชว์ balance จาก account balance ทศนิยม 2 ตำแหน่ง แถวที่ 2 โชว์ equity จาก account equity ทศนิยม 2 ตำแหน่ง แถวที่ 3 โชว์ profit buy profit sell เห็นไหมครับ โชว์ตัวแปร 2 ตัว ใช้คำสั่ง double to string นำตัวแปรมาแสดงผลบนชาร์ตนะครับ แถวที่ 5 เขา buy เขา sell แถวที่ 6 total close order เปิดมาแป๊บเดียว 8 วันปิดไปแล้ว 114 ออเดอร์ Total close lot เปิดน้อยๆ .01 .01 เนี่ย ปิดไปแล้ว 2 ล็อต เห็นไหมครับ EA แบบนี้น่าสนใจใช่ไหมครับ เราลองเอาไปใช้งาน แล้วมันไม่ได้เปิดไม้พร่ำเพรื่อนะครับ มันเลือกตำแหน่งเปิดที่มีประสิทธิภาพ เห็นไหมครับ นานๆจะเปิดสักชุดหนึ่งนะครับ มันไม่ได้เปิดแบบทีแบบตัวอย่างที่เราเคยเรียนมาก่อนนะฮะใช่ไหมครับ มันจะเลือกโซนนะครับที่ควรจะเปิด buy ก็เปิด buy โซนที่ควรจะเปิด sell ก็เปิด sell จัดว่าเป็น EA ที่ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ สมาชิกได้รับ EA ประกอบการเรียนการสอนไป ลองนำไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นเพียงแค่สารตั้งต้น ผู้เรียนสามารถนะครับใส่ระบบ cut loss ลงไปนะครับกำหนด max order ของอะไรครับจำนวนไม้ในกระบวนการแก้ไม้ลงไปก็ได้ ใส่ปุ่มกดลงไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปพัฒนากันต่อนะครับ มีคำถามมีปัญหาอะไรส่งมาสอบถามผมได้ ส่วนสมาชิกหรือใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ รายละเอียดการสมัครสมาชิกอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ